อ่าและก่อนอื่นก็ขออภัยสำหรับทุกคนที่รอมินจิเนาะ เพราะว่ามินจิป่วยนะคะ ก็เลยไม่ได้มาลงคลิปเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะคะยังไงก็ขออภัยจริงๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือหายแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่มินจิก็พยายามจะมาลงคลิปต่อนะคะอ่ะและในคลิปนี้นะคะ แน่นอนว่ามีคนมาถามเนาะว่าสกินมือของพี่มินจิหรือว่ามินจิเนี่ยอ่าไปไวแค่ไหนนะคะ แน่นอนว่าคลิปนี้จะเป็นคำตอบให้นะคะ ว่าให้ทุกคนไปตัดสินกันแล้วกันเนาะว่าสกินมือพี่มินจิเนี่ยเวลาลากลูกแก้วในเกมยูเมะเนี่ยว่าไวแค่ไหนนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะอ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เลือกเล่นโบนัสข้าวหลามตัดนะคะ ก็จะมีให้เล่นหนึ่งวันเนาะอ่าขอเลือกอันแรกก็แล้วกันนะคะ ก็ช่วงเวลาที่พักผ่อนร่างกายก็เล่นก็เล่นอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะคะ เราจะไม่เล่นเมนของตัวเองนะคะ <laughs> เราจะเล่นอ่าทีมประจำนะคะ นี่เลยทีมประจำของพี่มินจิเองนะคะ ก็เคยเอาไปสู้กับพี่โฮปมาแล้วนะคะ ก็เกือบจะไม่รอดแน่นะคะ ก็หมดแฟร์ไปอีกสองร้อยห้าสิบนะคะ เพราะเหตุอะไร เพราะลืมพกฮิว <laughs> ลืมพกฮิวไว้ด้วยนะคะ ก็คือพวกที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้ก็คือเป็นสายโจมตีหมดเลยนะคะ อ้าว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็มีแค่หนึ่ง turn เนาะ แต่พี่มินจิตั้งไว้แล้วแหละ ก็ สองถึงสาม รอบนะคะ ที่จะผ่านไปได้นะคะอ่าเดี๋ยวมินจิก็จะมาเล่นแบบไม่มีอ่ามีลูกแก้วแหละ แต่จะไม่ใช้ลูกแก้วนะคะ ก็จะให้รู้ไปเลยว่าเออสกินมือเนี่ยไปไกลแค่ไหนเนาะ มา เรามาเริ่มกันเลย รู้สึกโลก <laughs> รู้สึกโลก รู้สึกโลกอ่ะ มาพยายามจะไม่โลกนะคะอ่าเอ้ย ก็ได้อยู่ที่สิบห้าเฉดนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ทุกทีก็เล่นได้ประมาณนี้แหละนะคะ ก็ ก็เยอะกว่านี้ก็ได้อยู่แค่สิบเจ็ดนะคะ ก็ถ้าน้อยกว่านั้นก็อยู่ที่สิบ สิบเอ็ดนะคะ อ่ารอบต่อไปก็จะเอาให้ฟรีเวอร์ให้ได้นะคะ มา เรามาเอาฟรีเวอร์ให้ได้กันนะ อ่าฟรีเวอร์ได้แล้วนะคะ มาเรามาดูว่าฟรีเวอร์เนี่ยมินจิจะทำได้เท่าไหร่อ่ายี่สิบหกเฉดก็ถือว่าโอเคเลยนะ เออ มือเราก็ดีเหมือนกันนะ ฝีมือยังไม่ตกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อ่าก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนเป็นการตัดสินใจสำหรับให้ทุกคนอ่ะตัดสินใจก็แล้วกันว่ามินจิอ่ะสกินมือไวหรือเปล่า เออ อ่ะ ไปตัดสินเองนะ มินจิไม่รู้นะว่ามีใครไวกว่ามินจิหรือเปล่านะ ก็ได้เปอร์เซ็นต์มานิดนึงนะคะ จากการ์ดของเพื่อนเนาะ จริงๆว่าจะมาทำคลิปสุ่มกาชาของลุงเจนะคะ แต่มินจีสุ่มไปอ่าสิบโลแล้วไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ทำนะคะ เพราะว่าไม่อยากหมดเยอะเนาะ หมดเยอะกับลุงเจมาเยอะมากแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวมินจีว่าจะมาถามทุกคนนะคะว่าสำหรับคนที่เล่นอีเวนต์ rerun นี้นะ เออ อยากจะถามว่ามีเจ้าชายคนไหนที่เป็นสายโจมตีบ้างนะคะ โจมตีแบบโจมตีเลิศๆอ่ะ เออ เลิศๆในระดับหนึ่งไม่ต้องแบบว่าเลิศเลออะไรเงี้ย เออ แบบอยากได้สายโจมตี เออ ของทุกสีเลยนะ ของทุกสีเลย เพราะว่าตอนนี้ต้องการเก็บนะคะ ใครที่แลกแล้วลองใช้รู้สึกดีก็คอมเมนต์บอกมินจิได้นะ เดี๋ยวมินจิอาจจะเก็บแล้วก็จะแลกแล้วก็ลองเอาไปใช้ตามเนาะ ยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกได้เลยนะคะ ตอนนี้ ไอ ดี อ่า ยูเมะ แล้วก็ ไอ ดี อายาคาชิ อยู่ที่หน้าเพจ Facebook นะคะ ส่วนเซนโกคุเนี่ย มินจิกำลังย้ายอยู่นะคะ ยังไงก็รอได้เลยเนาะ